ສະບາຍດີ สวัสดีครับ
ตอนนี้มาฮอดผาเงินใหญ่ทุกคนกำลังเก็บจะไป ขึ้นไปพูดแหละ ไปกันเลยทุกคน ไปกำลังย่างไป เข้า ลงไปเบากันทุกคน น่าจะแม่นทางไปแล้วทางนี้
หาเงินหาเงิน
<laughs> ว่าผิด ผาเงินใหญ่ ไปทางนี้แหละ เอาเลยเอาเลย ไปทางพุ่นก่อน โอ้สูงเติบได้เนี่ยนะ จักขั้นไหนจักคันละเนี่ย ก็บ่ฮู้เลยต้องขึ้นไปเบิ่งก่อน นี่ ทางขึ้นจะเป็นแบบนี้เลย นะ กูขึ้นไปก่อนเนี่ยว่าขาลอยละ ยังบ่ฮอดซะขาลอยละ โอ้
เฮ้ย
โอ้ ตอนนี้ก็เมื่อยแล้วเนี่ย ย่างต่อย่างต่อ ไหววะทั้งนั้น
ແລ້ວກໍມາເຈີຝຣັ່ງ ແລ້ວບໍ່ຮູ້ທີ່ຊິວ່າ ໄດ້ແຕ່ສະບາຍດີ
เมื่อยหลายๆ
No jest kota.
เอา ตอนนี้ก็ยังบ่ฮอดทุกคน ฮอดแต่ จักใดเลยบ่ครึ่งทางครึ่งทางแล้ววะ ยังบ่ฮอดครึ่งทางซ้ำ จุดชมวิว ที่เป็น ลางระเบียงอยู่เทิงอะ ยังบ่ฮอด เนี่ย เดี๋ยวไกลน้ำเที่ยว
เขาเจ้าย่างซ่าแท้
บ่แม่น
ย่างลงมา
โอ้ตาภาษาแล้วก้าวขาบ่ออกแล้วนะ <laughs> ลงไปเบิ่งดู
อ่ะยังย่างลงอีก
ไปทุกคนย่างต่อ Let's go
เลย
ทางไปจะเป็นแบบนี้เลยทุกคน มีแต่หินมีแต่อย่างไร โอ้ยังบ่ฮอดอยู่ทุกคน ได้กว่าครึ่งนี่ประมาณนั้น เดี๋ยวเมื่อยละ ผู้ใดคิดจะมา ขึ้นนี่ต้อง ใส่เกิบแบบเบาๆแน่ แล้วก็บ่ต้องนุ่งเสื้อหนา ถ้านุ่งเสื้อหนาเนี่ย ฮ้อนเมื่อย แนะนำว่าบ่ต้องอองเปใหญ่ๆ เอาเฉพาะใส่น้ำใส่หยัง พอบ่หนัก
ฝรั่งเลาก็เมื่อยละ
เหมือนปีนเขาเลยทุกคน <laughs> ทางขึ้นก็จะเป็นแบบนี้เลย ปีนเขาแล้วนี่นะ โอ้ฝรั่งเราก็ยังเสมอยละ
ขอให้ไปเครื่องแค่ดอกมันเป็นเครื่องตัว
<laughs> โอ้แล้วก็มา ได้ครึ่งทางนะทุกคน มาได้ครึ่งทางแล้ว
มันก็แทบจะบริตกเลย ฉันไปด้วยนะเธอ
อยู่นี่แฮงลมเย็นเข้าไปนั้น
เย็นข้างกันบ่ อันนี้เป็นแอร์
<laughs> ผมอยู่ผมเป็นตั้ง
เป็นแอร์ธรรมชาติเนาะ
แม่น
ไปเบิ่งเด้อทุกคน อันนี้เย็นหลายเลย นะ แต่อยู่ลุ่มนี่บ่ฮู้ว่ามีหยังเลย น่าจะเป็น ปล่องหรือว่า เป็นที่มันซอดลมพัดเข้ามา อากาศเย็นหลาย ไปย่างไปก่อน
ทางโคตรงามเลย
<laughs> อ๋อ เป็นอย่างที่เห็นเลยทุกคน เตรียม ที่จะมาลุยขึ้นภู
กลับก่อนแล้ว
<laughs> สาวมาบ่ฮอดกลับก่อนละแม่โทรนำ
โอ้เดี๋ยวไปบ่ฮอดบ่
ยังไปบ่
ทีมงานเขาจะ
แม่เราโทรนำให้กลับ ทีมงานเขาเจ้า
โอ้
เป็นแบบนี้เลยทุกคนนี่
มันมีคนมานำลูกอยู่
ไปหนองคายไป
หนองคายแล้วก็อุดรขอนแก่น สารคามแล้วก็ร้อยเอ็ด
อ๋อ ปั่นจักรยานมาแต่หนองคายเลย แต่ร้อยเอ็ดเลย
เอารถมาลง เอารถจักรเขาเอารถปิกอัพเอามาลง
โอ้
เวียง
<laughs> มาน้ำไกลน้ำเที่ยวบ่หรือว่ามาแบบ
มาเอง
ตัวเลยมาเอกเลย
มา หาคน
โอ้
ไม่ได้ใส่ไก่ ปกติสี่คนขึ้นไปค่อยใส่ไก่เนาะ
<laughs> ตอนนี้ทุกคน เมื่อยหลาย <laughs> ยังบ่ฮอดทุกคน แต่ว่า ใกล้จะฮอดละได้ยินเสียง <laughs> คนแซวๆหลายๆอยู่ถึง แต่ว่าตอนนี้ พักจักกี่เทื่อแล้วนี่นะ <laughs> เว้นฮอดแล้วอ่าน 6-7 เทื่อนี่ <laughs> และแล้ว
50 เมตร
ก็มาฮอดจ้อยยังบ่ฮอดทุกคน ยัง50 เมตรฮอดจุดชมวิวบ่ เนี่ย
เมตรหนึ่ง2 เมตร
ตอนนี้ก็ ใกล้จะฮอดแล้วทุกคน จุดชมวิวที่หนึ่ง ย่างเพียง50 เมตร <laughs> ฟังเสียงตอนนี้ <laughs> ไม่ไร ใกล้จะฮอดแล้ว อันนี้แม่น เป็นเชือกนะมันเป็นเชือกสลิงเจ้าให้ ดึงจองขึ้น เพื่อเป็น ซอยแห้งอีก ทางลง จะยัง50 เมตรแถวพอทุกคน <laughs> ยังบ่ฮอด <laughs> เมื่อ ไกลแท้ไกลว่าแล้วทุกคนบัดนี้ ในที่สุดก็มาฮอดทุกคน เห็นบ่ทุกนี่ ในที่สุดก็ขึ้นมาฮอด ว่าตัวเกิดแตกเกิดแตน
ความรู้สึกเป็นจังได ตอนลงกันนี้
โอ้ลงแล้วเนาะ
ตอนลงนี้อันตราย
พอขึ้นมาฮอดก็ มีคนขายเครื่องอยู่นี่ทุกคน ขายน้ำขายอย่าง แล้วก็บอนนั่งพักผ่อน นี่ทุกคน อันนี้จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้จะย่างไปพุ่นก่อน เมื่อยอยู่แต่ว่า ต้องไปอัดคลิปก่อน จังพักผ่อนหน่อยหนึง เด้วันนี้เป็นยังไง
เมื่อย
<laughs> มาพี่เลย มาทุกคน
ໃນທີ່ສຸດກໍຂຶ້ນມາຮອດຈຸດຊົມວິວຂອງຜາເງິນໃຫຍ່ ໃຊ້ເວລາເດີນທາງຂຶ້ນມາປະມານ 40 ປາຍນາທີ ເພາະວ່າພັກຜ່ອນຫຼາຍເທື່ອກໍເລີຍກິນເວລາໄປຫຼາຍ ແຕ່ກໍຄຸ້ມຄ່າເມື່ອຍທີ່ຍ່າງຂຶ້ນມາ ຢູ່ເທິງວິວງາມຫຼາຍທຸກຄົນ
One.
ພໍຊົມວິວແລ້ວກໍນັ່ງພັກຜ່ອນຈັກໜ່ອຍ ກິນນ້ຳກິນໃນຫາຍເມື່ອຍແລ້ວເດີນທາງລົງຕໍ່ ຍ່າງມາໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງກໍພໍ້ຝຣັ່ງອີກແລ້ວທຸກຄົນ ເວົ້າພາສາຝຣັ່ງບໍ່ໄດ້ ໄດ້ແຕ່ Hello ສະພາບທາງລົງກໍເປັນແບບນີ້ເລີຍ ມີແຕ່ຫີນບໍ່ມີໃຈ
ຕອນລົງນະໄວແນ່ ຕອนขึ้นซา <laughs> เมื่อย เดี๋ยว
ระวังแน่
แม่นกลับลงนะกลับละ
ครับ
อ๋อ
ไปไสต่อไปเที่ยวไส
พุ่นละว่าจะไปหานั่งกินข้าวกัน <laughs> นั่งแถวตู้พุ่นเมื่อยปะ
สวัสดี
สบายดี ตอนลงมาก็เมื่อย ตอนขึ้นก็เมื่อย แต่ว่าตอนลงมายังใครแน่ แต่ว่าได้ขึ้นกับน้องลงมาลอยไป
ຕອນນີ້ກໍລົງມາຮອດລຸ່ມແລ້ວທຸກຄົນ ຈະໄປຊອກຫາບ່ອນກິນເຂົ້າຢູ່ແຄມນ້ຳຊອງໄປ ພໍອອກມານອກກໍຊື້ໝາກເກງໂລໜຶ່ງຊະ ພໍຊື້ໝາກເກງແລ້ວກໍຈະໄປດອນກາງ ດອນກາງນ້ຳຊອງ ຄລິບນີ້ຈົບພຽງເທົ່ານີ້ທຸກຄົນ ຄລິບໜ້າເຈີກັນໃໝ່ ຝາກກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ຂອບໃຈ ຂອບຄຸນຄັບ.